ครับสวัสดีครับวันนี้ไก่พาชม ชาแนล นะครับ วันนี้ แอล จี สาม จะเป็นการยก segment เป็น span แรกนะครับ เดี๋ยววันนี้ข้างล่างเรากำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่นะครับ เรื่องเพจเรื่องบาร์อะไรครับตอนนี้ segment เรายังไม่เข้านะครับน่าจะมาช่วง สายๆสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวถ้า segment เข้ามาเราจะ ถ่ายวิดีโอไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ อีกสักครู่ segment ก็คงจะมานะครับ ครับเดี๋ยวเราจะ พาไปดูกันครับ ครับตอนนี้ segment ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนหัว pier นะครับก้อนก้อนแรก นี่ครับนี่ใส่ beam เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอขันน็อตนะครับ ก้อนนี้จะยกขึ้นไปก้อนแรกนะครับ นี่ครับ มีทั้งหมด สิบสามก้อนนะครับ ต่อหนึ่ง span นะครับจะใช้สิบสามก้อนนะครับ นี่เราใส่บาร์ ใส่วินเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราจะทำการยกนะครับ บาร์ด้านในอุโมงค์นะครับ นี่อยู่ด้านในอุโมงค์นะครับบาร์ เยอะมาก นี่เป็นบาร์ก้อน หัวเพียนะครับ เยอะมากบาร์เพียบเลย เดี๋ยวเราจะทำการยกนะครับ อีกสักครู่ นี่ครับก่อนยก segment เราก็จะทำการเอาน้ำฉีดทำความสะอาดก้อน segment ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะฉีดแบบนี้นะครับ เพื่อความสะอาด segment ก่อนที่จะยกขึ้นไปด้านบนนะครับ <laughs> ครับตอนนี้ ก้อนแรกเรา เริ่มยกขึ้นแล้วนะครับก้อนแรกหัวเพียก้อนที่ สิบสามนะครับก้อนนี้ ก้อนที่สิบสามก้อนแรก
หกสิบห้าตัน
ขึ้นไปยกไปก้อนแรกนะครับ นี่ control รีโมทอยู่ด้านบนนะครับ ก้อนแรกเรายกขึ้นไปแล้วนะครับ ฮะ ครับตอนนี้ผมได้ขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะครับ นี่ครับก้อนแรกของเรา นะครับนี่ control โดย ผู้ control ฝีมือดีของเรานะครับหันหน้าหน่อยครับหันหน้าหน่อยโอ้โหเป็นไงครับนี่เป็นไงครับ นี่ลูกพี่ใหญ่แล้วนะครับนี่ เจ้าเดิมครับรูปหล่อเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนหลัง segment กันนะครับเพื่อ ใส่ hanging bar กันนะครับ ก้อนแรกเราขึ้นมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ hanging bar เดี๋ยวรอขยับเข้ามาใกล้ๆก่อนนะครับ นะครับกำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับกำลังเบรกขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ กำลังขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ก้อนที่สองก็กำลังเตรียมกลางอยู่ครับนี่ครับ segment ก็มารอ สิบสามก้อนนะครับวันนี้ต้องยกให้จบนะครับ ครับตอนนี้ก้อนแรกเราแขวนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก้อนหัวเพียก้อนแรกนะครับ นี่ครับนี่ รูปหล่อคนเดิมแล้วครับยืนอยู่ข้างบนเลยครับครับ อ๋อโอเคนะครับโอเคนะครับนี่ครับ อ่า เหมือนเดิมนะครับเจ้าเดิมเจ้าเดิม นี่ครับแขวนเรียบร้อยครับ ก้อนแรกนะครับแขวนเรียบร้อยนะ เสร็จแล้วนะครับ แขวนเรียบร้อยนี่เดี๋ยวเรารอก้อนที่สองขึ้นมานะครับ ที่สองกำลังขึ้นมาครับตอนนี้ก็ segment เรียงกันมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นก้อนที่สองของเรานะครับกำลังเข้ามานะครับก้อนที่สอง ครับสำหรับการยกแผ่นสเปนแรกของ แอล จี สาม วันนี้ก็ติดขัด กันนิดหน่อยนะครับก็ทำให้เลิกดึกนะครับวันนี้ก็ ประมาณสี่ทุ่ม เกือบห้าทุ่มนะครับกว่าจะยกเสร็จตอนนี้เราก็ได้ยกกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเริ่มทากาวกัน นะครับ เอ่อเอาไว้คลิปหน้าครับว่าจะมีอะไรชมกันอีกก็ช่วยติดตามชมกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องไก่พาชม ชาแนล นะครับเพื่อจะได้ทำคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ไก่พาชม ชาแนล ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้ชมกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ